แบมือลูกมันแบมือลูกเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้มานานแล้วด้วยมีทั้งพญานาคองแม่กาลีด้วยโอ้มีองค์มีองค์กุมาลลายลหรือวมีองค์กุมารมีพญานาคพญานาคด้วยแล้วก็เจ้าแม่กาลีแม่มหากาลีทั้งสามองค์เลยนะมีสามองค์อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่กับน้องมีสามองค์มีทั้งองค์กุมารมีทั้งองค์พญานาคมีทั้งเจ้าแม่กาลีอ่า น้องจะให้โชคแม่นแม่นก็งวดนี้หละเดี๋ยวให้ก็จะได้โชคกันทุกคนเรอรุ้นกับความเหงของน้องกุมารน,น้อยกันนะจ๊ะน้องกุมารสวัสดีค่ะลูก ดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเาพูดดังนังสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีจ้ามาเจอน้องกุมารอยู่ที่กระท่อมหลวงปู่พอดีเลยน้องชอบมานั่งอยู่ที่กระท่อมหลวงปูชอบมาชอบมาอยู่กับหลวงปู่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะให้น้องกุมารน้อยน่าจะเสี่ยงโชคสอบปปลาวเนาะเดี๋ยวมาถามน้องกุมารกันว่าน้องกุมารจะเสี่ยงโชคด้วยวิธีไหนน่าจะวันนี้น้องกุมารจะเสี่ยงโชคด้วยวิธีไหนคะลูก หลวงปิงปองอ๋อวันนี้น้องกุมารจะหลวงปิงปองให้นะจ่าเดี๋ยวมารอลุ้นน้องกุมารกันเนาะว่าน้องกุมารจะหลวงปิงปองได้อะไรน้าจ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวให้น้องกุมารจุดทูบบอกกล่าวหลวงปู่ก่อนน้าจ่าท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวให้น้องจุดทูบแล้วก็อธิษฐานขอหลวงปู่เนาะแล้วน้องก็จะได้หลวงปิงปองให้ท่านผู้ชมนําไปเสี่ยงสอบปปราววันนี้น้าจ่าน้องกล่าวคำอธิษฐานขอปู่เลยจ้าลูก กจะเป็นคนยกไข่ให้น้องกุมารเนาะยกให้ให้น้องกุมารยกคนก่นอนแคมดูไม่ดูคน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 ล้วงมามจับออกมาเลย ทีละลูกอ่าแล้วจะลูกแรกลูกแรกสามสามลูกแรกสามอ้าวลูกแม่สามอ่าเดี๋ยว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 ลุงกาจะอ่าลูกที่สองลูกที่สองจะลุ้นลูกที่สองกันเนะจ้ะลุ้นลุ้นลูกที่สองกันน้องจะได้ตัวไหน ลูกที่สามเก้าเจ้าหูเก้าลูกที่สองเก้าเดี๋ยวอีกลูกหนึ่งจะอีกลูกหนึ่งโคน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 โคนอ่ะโคนปีปู่จับมือหลวงปู่จับมือน้องขอให้เข้าวันนี้อ๋อละอะไรไปลุ้นสาธุสาธุแปดแปดสามสามเก้าแปดจ้าสามเก้าแปดจับปิงปองได้ตัวไหน สามเก้าสามเก้าแปดสามเก้าแปดจ้ะอือวันนี้เนาสามเก้าแปดนอะน้องจับได้จับปิงปองได้สามเก้าแปดแปดจ้ะก็นำไป เที่ยวนบ้าวันนี้น้องก็หลวงปิงปองได้สามเก้าแปดนะจากท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะน 8, นะําสามเก้าแปดนาะไปจับสลับเป็นตำแหน่งเนะจ๊ะก,ก็ให้เป็นชุดบินสามตัวเนาะสามเก้าแปดสำหรับแนวทางสอปปร,ปราวของน้องกุมารน,น้อยจากที่สํานักส่งมารวยวัชระชัยมงคลอ่าสามเก้าแปดเด้อจากท่านผู้ชมสำหรับเลขหลวงปิงปองนะจ๊ะของน้องกุมารน,น้อยที่หลวงปูส่สวงนะจ๊ะที่น้องได้ ขอต่อองค์หลวงปู่สวงนะจ๊ะสามเก้าแปดจะสําหรับสอปอปอลาวนะจ๊ะของวันนี้ให้ท่านผู้ชมนําไปเสี่ยงลองเบิงเดอร์จะท่านผู้ชมสามเก้าแปดวันนี้หนูหลวงปิงปองได้ตัวไหนลกูกสามเก้า ะะจ้าขอให้เลขของน้องกุมารที่มาขอกับหลวงปู่สวงนะจ๊ะขอให้มาวันนี้เด้อจ้าน้องกุมารชอบมาหาหลวงปู่ทุกวันเนาะมาอยู่ที่นี่มาอยู่กับหลวงปู่ทุกวันจ้า